สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ MGEP ค่ะ
เรามาทำอะไรคะ
มาเช็ครถค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
เรามาถึงกันแล้ว ไปพัดชลบุรีเลย
อันนี้เรามาทำไมคะเนี่ย
มาเช็คระยะการที่
เช็คระยะครั้งแรกนะคะ
10,000
ที่ 10,000 กิโล ที่ไหนคะ
ไม่ขายอ่ะ
MG และMG ชลบุรี
MG ชลบุรีนะคะบายพาสชลบุรี
MG บายพาสชลบุรี
10,000 กิโลค่ะกำลังจะมาเช็ครถกันนะคะ อยู่ที่ MG Best Auto Sale สาขาชลบุรีนะคะ อ๋อ ไปที่พักรับรองลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ที่พักรับรองนะคะลูกค้า MG ชลบุรีนะคะ ด้านข้างก็จะมี สามารถนั่งรอดูทีวีได้ค่ะ ตอนนี้เราก็
เสร็จสิ้น
เสร็จแล้วนะคะ เราทำอะไรไปบ้างคะ
เนี่ยครับ แค่สลับยางถ่วงล้อ แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดแค่นั้น
แล้วเราทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อันนี้เพิ่มเติมคือสลับยางถ่วงล้อนี่ไง
แล้วเสียเท่าไหร่คะ อ๋อเพิ่มเติม
ใช่
แล้วเราเช็คอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็เช็ควิทยุมันมี
วิทยุเรามีปัญหาคือยังไงคะ
มันค้างเนี่ยโดนไป882
อ๋อ
บาทครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะ ที่ 10,000 กิโลนะคะ
ใช่แล้วก็ ครั้งถัดไปเขาบอกแค่ สลับยางถ่วงล้อ
อ๋อคือก็
ก็คือเขาจะจัดเราแค่สลับยางถ่วงล้อ
หรือเปล่าคะ ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
โอ้ยแต่ทำนานมากเลย
ศูนย์ไฟฟ้าชลบุรีนะคะ นานมากเรานัดบ่าย 2นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ก็2 ชั่วโมงอ่ะ4 โมงละ
4 โมงเย็นนะคะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงขอจบการรีวิว
เข้าศูนย์
เข้าศูนย์บริการครั้งแรกของ MGEP MG ชลบุรีนะคะ
บายพาสชลบุรี
บายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย